สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ โซเชียลเดือดหลังทนายตั้มนัดลุงพลป้าแตนเที่ยววังน้ำเขียว เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ เพจ เค ซี ที วี Online Channel ได้มีการโพสต์ข้อความ ระบุว่า จากกรณีที่มีสื่อส่วนกลางนำเสนอข่าวทนายตั้มนัดลุงพลป้าแตนเที่ยววังน้ำเขียว ล่าสุด เค ซี ที วี ได้สอบถามไปยังนายแพทย์วินยู จันเนตร รองนายแพทย์สาธารณสุข จังหวัดนครราชสีมา ในกรณีที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้มซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร และเป็นพื้นที่โซนสีแดง ตามประกาศของจังหวัดนครราชสีมา หากเดินทางเข้าพื้นที่โคราช แบบพักค้างแรม จังหวัดนครราชสีมา ได้มีการกำหนดแนวทาง คือต้องดูว่า สิบสี่ วันที่ผ่านมา ทนายตั้มอยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครหรือไม่ หากอยู่ก็ต้องไปดูต่อว่า มาเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียว แบบพักค้างแรมหรือไม่ ถ้ามาแบบพักค้างแรม เมื่อมาถึงอำเภอวังน้ำเขียว จะต้องรายงานตัวกับผู้นำชุมชน อสม เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ และต้องแนบเอกสารรับรองออกโดย จังหวัดสมุทรสาคร ถึงเหตุความจำเป็นใดที่ต้องมาอำเภอวังน้ำเขียว รองนายแพทย์สาธารณสุข จังหวัดนครราชสีมา เน้นย้ำว่า คณะของทนายตั้มต้องอยู่ในพื้นที่ของรีสอร์ทที่พักเท่านั้น ห้ามไปยังแหล่งชุมชนเด็ดขาด หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยโซเชียลส่วนใหญ่บอกว่าไม่อยากให้มา และก็ไม่เห็นด้วย รับไม่ได้ เพิ่งไปทางเหนือมาไม่ใช่หรอ ขอร้องจะไปที่ไหนก็ไป อย่ามาเขตโคราชเลย อย่านำพาความเดือดร้อน มาสู่คนโคราชเลย เขารังเกียจ คนดังแบบนี้ดังเพราะคดีหลานตาย ดังเพราะเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีหลานตาย อีกคนก็มาจากจังหวัดที่เสี่ยงมากๆ คนโคราชต้องเดือดร้อน เพราะพวกคุณจะไปที่ไหนก็ไป ถ้าเจอจะเอาน้ำสาดไล่เลยเกลียดสุดๆมันหาที่คุยแผน มันเงินหลาย ถูกใจมากครับ เกลียดพวกมันมากค่ะ มันเป็นเรื่องจริงเกลียดจังพวกนี้ใช่ใช่ ไม่อยากให้มาเหยียบโคราชไปไกลๆเลย ไอ้พวกหากินกับคนตาย ออกไปออกไป เสนียดจังไร อย่าลืมจับกักตัวด้วย Get out เป็นถึงทนายความรู้กฎหมายแต่ไม่มีสามัญสำนึก ไม่น่าจะมาเป็นทนายความเลย สภาทนายความน่าจะออกใบเตือนบ้างนะคะ น่าเบื่อจริงๆข่าวคนที่เขาอดอด ทำประโยชน์ให้ เอามาออกข่าวไม่ดีกว่า นี่ห้ามมาโคราช มันมาแล้ว ตอนนี้ยังช้ำไม่พอใช่ไหมโคราชบ้านเอง ไปไหนก็ไปเถอะ แก่เอ้ย ไม่ได้สะออนเลยน่าเบื่อ ไปที่ไหนบรรลัยที่นั่น รวมตัวกัน ไอ้ลุงนั้นก่อนจะมาที่วังน้ำเขียว ก็ไปทางเหนือมาเที่ยวไปทั่ว มาวังน้ำเขียว ถ้ามีไวรัสคนโคราชซวยแน่ ปฏิบัติตนตามกฎด้วย คนโคราชเขาปฏิบัติตามกฎกันนะ ขับไล่ออกนอกพื้นที่ด่วน ชักศึกเข้าบ้าน ซึ่งจะเห็นว่าวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากที่ลุงพล และป้าแตน และลูกชายสองคนพร้อมกับคาราวานยูทูบเบอร์ ขับรถยนต์กว่า เจ็ดถึงแปด คันเดินทางออกจากหมู่บ้านกกอกเมื่อวานนี้ แล้วมาพักผ่อนหย่อนใจ ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งในช่วงกลางวัน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ระหว่างที่รอนายสิทธาเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิ ทีมงานทนายประชาชน เดินทางมาถึงในช่วงเย็น เวลา สิบหกนาฬิกา ลุงพลและคาราวาน ได้ไปพักผ่อนที่ร้านกาแฟ โดยทั้งหมดได้ร่วมทำกิจกรรม โดยลุงพลได้ยืนพูดคุย และมียูทูบเบอร์รายล้อม และถ่ายไลฟ์สด ซึ่งทีมข่าวได้มีการสังเกตและมีการถ่ายอยู่ห่างๆ ขณะเดียวกันทีมข่าวได้รับรายงานว่า นายสิทธาจะเดินทางมาปรึกษาพูดคุยเรื่องของคดี และจัดกิจกรรมเปิดใจ ระหว่างลุงพลป้าแตน ทนายตั้มและแฟนคลับกว่า ห้าสิบ คน ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจะอนุญาตให้สื่อมวลชนและยูทูบเบอร์ ถ่ายกิจกรรมในครั้งนี้ได้ ซึ่งยังมีเซอร์ไพรส์ เกี่ยวกับกิจกรรมพญานาคเข้าถ้ำนกฮูก แต่ยังไม่มีการเปิดเผย ว่าจะทำอะไร เวลา สิบห้านาฬิกาทนายตั้มได้เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว มาถึงรีสอร์ทที่มีการนัดพบ ซึ่งทนายตั้ม ได้เข้าไปพูดคุยกับลุงพลและป้าแตนเป็นการส่วนตัว เพื่อปรึกษาเกี่ยวกับกิจกรรม และรายละเอียดการแถลงข่าว ต่อมาเจ้าหน้าที่สาธารณสุข อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ได้เดินทางมาที่รีสอร์ทเพื่อวัดไข้ และเปิดลงทะเบียน ลุงพลและคาราวานยูทูบเบอร์ที่ติดตามมาจากจังหวัดมุกดาหาร ตามมาตรการคัดกรองโควิด สิบเก้า หลังจากนั้นนายชูเกียรติ ตัดถา ปลัดอำเภอวังน้ำเขียวและเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ได้นั่งพูดคุยกับทนายสิทธาและลุงพล โดยมีการสอบถามซักประวัติการเดินทาง เนื่องจากมีข้อสงสัยว่า ทนายสิทธาได้เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งทนายได้ชี้แจง ทางเจ้าหน้าที่ได้ขอความร่วมมือให้มีการสวมแมส ล้างมือบ่อยๆและเว้นระยะห่างในการทำกิจกรรม และไม่เดินทางไปในที่ที่ที่มีคนพลุกพล่าน เวลา สิบหกนาฬิกา ทนายสิทธาลุงพลป้าแตนได้มีการเปิดเผยว่า ในวันพรุ่งนี้ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีการเดินทางไปมอบทุนการศึกษา ที่โรงเรียนคลองทุเรียน หลังจากนั้น จะเดินทางไปทำบุญที่วัดหลวงพ่อคูณ และสุดท้าย จะเดินทางไปที่ตลาด ทนายสิทธากล่าวว่า ยอมรับเป็นทนายให้ลุงพล ในคดีน้องชมพู่ต่อหน้าสื่อมวลชน โดยที่ลุงพล ก็ไม่ได้ทราบเรื่องมาก่อน ซึ่งทนายสิทธาบอกว่า ได้รับเป็นทนายเพราะเข้าหลักเกณฑ์ที่แจ้งไว้ และตนก็มีข้อมูลมีพยานหลักฐานสมบูรณ์เพราะมีหลายๆคนให้เบาะแส และทำให้มั่นใจว่า ลุงพลไม่ใช่คนร้ายในคดีน้องชมพู่ ทั้งนี้ตนยืนยันว่าการรับเป็นทนายความนั้น ไม่มีความเกี่ยวข้อง กับการขัดแย้งกับนายอัจฉริยะแต่อย่างใด และยืนยันว่า ในการมาเที่ยวกับลุงพลครั้งนี้ ต้องการที่จะมาพักผ่อน ไม่ใช่ดึงตัวลุงพล หนีนายอัจฉริยะ ส่วนยุทธการต่างๆที่เขาพูดถึงและการดำเนินการนั้น ตนไม่มีความกังวลใดๆ อย่างไรก็ตามกรณีที่การออกหมายจับนั้น ตนไม่มีความกังวลกับข่าวลือดังกล่าว และมองว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระ เพราะตนเชื่อว่าหากจะมีการจับกุมจริงๆ ตำรวจก็คงดำเนินการทันที และคงไม่ให้ใครรู้ล่วงหน้า เงื่อนไขในการรับทำคดี คือ หนึ่ง พูดคุยกับนายชัยพลวิภา ก็มีการดำเนินการแล้ว สอง สำรวจจุดเกิดเหตุ ก็มีการดำเนินการแล้ว และ สาม การพูดคุยกับพยาน และครอบครัวชมพู่ ก็มีการดำเนินการแล้ว ซึ่งได้ครบทั้งสามเงื่อนไขแล้ว ก็เลยรับเป็นทนายความให้กับลุงพล ในคดีของน้องชมพู่